วันนั้นเจอ17เอานี้เจอโอ้โห
เออแต่ตีนะไอ้เหี้ย
เจ็บมากเจ็บมากโอ้โหสุดกูหมด
ดัดฟ้าดัดฟ้าใช่ไหม
เออ
กูมีเน็ตนึงขวาซ้าย
ขวาล่าสุด
ขวาซ้าย
น็อกแล้วน็อกแล้ว
น้องน้อง
สวยสวยเอาแม่งดิตัวมีอีกสองตัว
โม่โชว์เข้าไป โชว์เข้าไปโม่
ใต้ตีนใต้ตีนให้วิน
พี่แมปเหรอ
เดี๋ยวพี่ลอง
เฮ้ยมันแฟดเปล่า
แฟดเหมือนกันกูแฟดเหมือนกันมันทำแล้ว
เฮ้ยมันเดินขึ้นไปแล้ว
น้องจีวันนี้น่าจะมันเหรอ
ไหนวะ
น้องน้อง
เน็ตให้เดี๋ยวเน็ตซ้ำให้ขวาใช่ปะอยู่ซ้ายตัวนึงอยู่ซ้ายตัวนึง
จะบันไดปึ๊บบันไดบันไดขวาบันไดขวาอยู่บันไดมันอยู่บันไดมันอยู่บันได
เอออยู่ซ้ายตัวนึงไอ้ข้าง
มึงเน็ตไม่ได้
เฮ้ยเสียงข้างนอกเออ
นอกมาตัวนึง
สวยปึ๊บเอาแม่งเลย
ข้างบนน้อง
ไอ้โม่เอาพี่ปะ
มาดิ
มาดิมาดิมาดิเอาเลย
ตามอยู่ตามอยู่
สองแล้ว
ล่าสุดอยู่บันไดอาจจะชุบบันไดอยู่นะขวามือมาขวามือจะบันไดนะ
เฮ้ย สวนไปแล้วสวนไปเจ็บอยู่อ่ะเออ
ตีคิวบิน่าเราหายป่ะโม
เฮ้ยวิ่งขวาไปทางพี่บีนด้วยคุณเพิ่มแต่ไม่รู้ว่าใช่ตัว CPU ป่ะนะ
ต้นไม้ข้างหน้ากู กูตายแล้ว
แป๊บเดียวเอา
ไอ้เหี้ยในพุ่มมันสัตว์อย่างเหี้ย ดีหมวกมูสีฟ้าไอ้สัตว์แล้วกูโดน ช่วยหน่อยเอาซ่าซ่า
เอาแค่นี้ก่อนเลย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
แค่นี้เรื่องเยอะเฟี้ยวเหรอ
หัวแล้วหัวแล้ว
แตกหัวแตกหัวแตก
เฟี้ยวเหรอ เฟี้ยวเหรอ
เฮ้ยจุนจุนจุนไอจุนตัวจริงวะ
พี่จุนเหรอพี่จุนเหรอ
ของวินหายวินไม่รู้ตัว
ลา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 
อารมณ์ดี
เฮ้ยหลังคามันปูไอ้เพิ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงกูวะ
โคตรเจ็บเลยน่ะ
กลางถนนกลางถนนกลางถนน
เสียงอยู่
ขอคุณเหรอ เอ็ดไปให้
ดีอ่ะดี ตัวใหญ่
โอ้โหเย็ดแม่เฮ้ยเพิ่งเข้า
ไปเลย
เห
เข้า
ผมมีแฟด
มือนห้องในตัวหนึ่งนะ
พี่เปิดดิพี่เปิด
ไปเปิดเลย
กูเห็นชั้นสองให้
เออเจ็บเจ็บหลังพี่ยุ คอร์สมันคอร์สมันคอร์ส
ห้องในตัว
เหรอครับ
ครับ
เนี่ยลูกซองยังตัวไม่ตาย
ผมมีเกาะแต่มันยิงเข้าหัว
คือ ตอนนี้ไม่เอาตอนนี้ไม่เอาตอนนี้ยังไม่จริง
เพื่อนกูไอ้
อุ้ย
เอามันดิเอามันดิ
เนี่ยเจ็บมีเจ็บเจ็บ
บันได
เจ็บแม่
โอ้โห
จุดห่างตายเฮีย แต่มาเขียวจะปาดดูหมาเขียวอยู่มึงเอามาหลังนั้น โอ้ยเอ้ยมือลั่นดิ อยู่ข้างหน้ากูนะตัวนะ
รอ ระเบิดพี่แมน
โหเฮ้ยเหี้ยมุมโคตรเชี่ยเลย สวยเอ้ยเหี้ย
มันเข้าห้องน้ำไปยัง
เฮ้ย นี่มึงยิงแอปพลิเคชันที่ดีดิ
ต้องน้ำป่ะพี่
เป็นลูก
ไปหน่อย
ลอยโม่รถไปอยู่
มันบอกมันจะเควายเหี้ยอะไร
โม่รับกูได้โม่
ขึ้ นบ๊อบขึ้น
ไปน้อง
อยู่ไหนเอวอยู่ไหนเอว
ตามด้วยติ๋วเอวอยู่ไหนไหนเอว
หน้ากู
เอาดิ แก้แค้นให้บังหน่อยวะ ว่ามึงจอดถึงวันนี้นี่ก็ตายแล้วเนี่ย เดือนนี้กูชนมันแน่เลยกูว่านั่นไงกูว่าแล้ว
สเต็ปมันช้าเกินไปว่ะเมื่อกี้
ตีหนึ่งหมายหมด
เฮ้ย
จะหน้า
เลย
อีกที่หนึ่งไหม
กูจะหน้ากูจะหน้ากู คิวดูลูกนี้คิว
ประตูกลางไอ้โม่ประตูกลางเข้าวะเนี่ยระวัง
รออยู่
เออว่าควายมาเหี้ยมึง
รอยิงฟรีอยู่
ตามมึงดู ตามมึงดู
เฮ้ย ปี เฮ้ย ปีทำไมล่ะไม่เห็นมันน่าจะ
ต้นไม้จะน็อกแล้วต้นไม้จะน็อกแล้วจะน็อกแล้วต้นไม้ล่างอ่ะจะน็อกแล้ว
เออ
ประมาณนั้นน่ะ ไปเออ
กูเดินออกไปข้างบ้านนะ
เอาหนึ่งก็อยู่ก่อน
คนบ้านกูยังอยู่ปะเนี่ย
เอาบนบ้านก่อนปะ
เอ้ยผมออกแล้วนะพี่รอแป๊บนึงนะ ไป
ไม่ไงคิวระเบิดสูตร
เฮ้ยเหมือนขึ้นไปอยู่ซ้ายมือเว้ยเพื่อนมาหน่อยดิ
นี่อย่างลาบเป็ดเลยโม่ฉันเมื่อกี้กูอะ
ใช่ผมรอด
เฮ้ยมาใหม่เหรอวะ
แม่งงูไอ้เหี้ย
อีป่ะมีกล่องมีแกงป่ะผมแฟนนะ
เว้ยดักให้ตรงขวานี้ต่อก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยผมโดนไกลยิงว่ะน้องสามว่ะสองหรือสามวะ
รีบก่อนเขารีบอยู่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 
น้องสอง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 
มีตัววิ่งมีตัววิ่งมีตัววิ่งนะไม่ใช่แดงอ่ะอย่าลืม
มองอยู่นะไกลๆตรงไหนวะ ใช่ใช่ใช่
วัว
โอเคโอเคพี่จะไม่พี่จะไล่คอมโบบ้านเอา
เชี่ยคนโคตรเยอะเลยกูนึกว่าแข่งไง
เพราะเราคิดจ่อ
ขอให้แค่เดียว ผมมีข้างบนเยอะเลยนะ
โอ้ยกึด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 
เออ
ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่
สามชั้นอยู่ดาดฟ้าสามชั้นอยู่ดาดฟ้า
เฮ้ยหลังมาอีกไอ้เหี้ย
แม่ขัดลาบกูจัดหลังคาจะตายแล้ว ควยโดนเทมา
บนหัวบนหัว
แฟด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 
น้อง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 
สวยสวยสวย
บนหัวผมตัวนึงบนหัวผมตัวนึง
ทำก่อนเลยตัวนี้
หลังคาบนหัว
ราคามึงเลยใช่ไหม เฮ้ยหน้ากูโม่โม่หน้าพี่
เออหลังคาผมเลย
ซ้ายมือ
เจ็บมากพี่ สวยพี่
เดี๋ยวหลังคา
ราคาอย่างซากเลยน้องเสื้อแดง
ตัวท้าย
เจ็บ
ตัวเน็ตกูละ
ซ้ายไปขวามือ สวย
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้โหอีกกันโอ้ยหมด สวยตัวท้าย กล้องหนึ่งหรือสองวะ เร็วสวยตั้งกล่องตัวท้ายระเบิดได้
แต่ตัวท้ายแล้วหลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง
แล้วกล้องสี่เหลี่ยมมา
นั่นแหละนั่นแหละกล่องนั่นแหละ
กล้องสี่เหลี่ยมไอ้บินทำดิ ติด มึงไม่ดีใจหน่อยเหรอ
ขี่ไปขวาตัวนึง
เต็มตีน ตามเลยตามเลย
กูแต่งชั้นสองล็อกอยู่ กูแต่งท้ายชั้นสอง
เฮ้ยบนหัวมีตัวนึง
ได้
กระดังไม่อยู่อยู่ไหนไม่รู้
ไปอีกไปอีกไป
ไปไหนวะ
ขวามือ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 
เฮ้ยมาโดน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 
เฮ้ยมาโดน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 
เฮ้ยเอาขอเลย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  เคาะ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 
เจ็บเจ็บเจ็บ
เคาะเลยเคาะเลยเคาะเลย
บักกี้บักกี้
บักกี้บักกี้เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยสวย
ตามโดนลัดเรียบร้อยโดนลัดเรียบร้อยโดนลัดไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาไม่เดี๋ยวเราจะตายหาหมด
ไม่ใช่หลังของข้างหน้าเปล่า
ไม่ใช่บ้านเหรอ
ข้างหน้าหรือหลังวะ
น่าจะเป็นบ้านมั้ง
บ้าน
หลังตัวนึงไหมใช่ป่าวะ
มาขับแล้วก็
เฮ้ย
หัวแตกหัวแตกหัวแตกน้องน้องโอ้โหเย็ดแม่ 2 เมตรขึ้น
ทำไม กูขาอ่อนจังวะ
คนนึงของคนนึงของคนนึง เย็ดแม่จะน็อกอุ้ยน็อกเฉยไอ้เหี้ย เฮ้ย
I have a knock
ตัวไหนซีก็ใช่ไม่ได้
โอ้ยคนที่คุณเสีย โอ้
โอ
โอ้
้
คนเสีย
ตัวไหนซ
โอ้
ี
โอเค
ว่าไงผมว่างั้นอ่ะ เฮ้ยพี่เราอยู่โล่งๆนะ
ขับได้ปะ เข่าเลยนะ
สวยสวยเออขับขึ้นเลย
ร้าน งานร้านงานร้านน้อง
มีแค่ไก่
มันอยู่เขามันอยู่ไกลปะ
เฮ้ย มันอยู่โล่งพี่มันเห็นผม
กูเอง
ไอโม่จะตายปะเนี่ย
ไหนอะมันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
โอ้ยเชี่ย
ไอ้เชี่ย
ก็พี่บีเอาให้ผมหน่อย
แมปมันได้กดแมป
เจ็บแล้วหัวตัวหัวตัวหัวตัวโอ้โหตัวเก๋กูอีกแล้วเจ็ดแม่
โอ้โอเค
พี่บินน็อกสองนะผม
โอเค
ข้างหน้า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 
บ้านมาร์คสามมีบ้านมาร์คสามมี
ในสมองในสมองในสมองผมเด็กเข้าไป
บ้านมาร์คสามสองตัว บ้านมาร์คสามจะน็อก
ตายซ้ำซ้ำซ้ำ
น้องน้องน้อง
ไม่รู้ซ้ำหรือตายเลย
น็อกยังบ้านมาร์คสามบนบ้านอ่ะชั้นสองอ่ะ
เฮ้ยสวยพี่บิน
เที่ยวนี้มาตลอดน้อง
น็อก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 
เฮ้ยโอ้ยวะ
ห้องซ้ายห้องซ้ายพี่ห้องซ้าย
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ตามมาตามมา
มันอยู่ข้างบ้านตัวหนึ่งปะวะ
มันอยู่ในควันมันอยู่ในควันมันอยู่ในควัน มันติดแฟลชกู
ฝั่งนี้นะมาฝั่งนี้นะ
มันติดแฟลชกูมันติดแฟลชกู
เฮ้ย
พิงขวา สวยสวยสวย
สวยพี่
เอามึงเนี่ยเอาเจ็ดแม่
โดนผมมันมาซ้ำผมไง
เฮ้ยชั้นสองตัวนึงครับ
ชั้นสองบินชั้นสองบิน
โอ้ยโอ้ยหลังมาโอ้ยโอ้ย
จะน็อกบิน
โอ้โหหนักเลยอันนี้
โอ้ยเม็ดเดียวบินน้องเม็ดเดียวตรงไหนล่ะ
โอ้ลาก่อน ลาก่อนมันนี่ใส่ผมสองลูก
หลังพี่ได้หลังพี่ได้หลังพี่ได้พี่ได้พี่ได้
เนินเนินเลยเนินเลยพี่สวยครับ
โอ้ขวาตัว
โอ้สองตัว
จบ เจ็ดเลย
I don't know อ่ะพี่ชาย
เออพี่ก็ไม่รู้อ่ะไอ้สัส
มันสุดจังวะไอ้เหี้ย
The other one's really low. Oh no!
Oh, one shot to that.
You're left.
Oh, I got knocked as well.
No, he's knocking, he's knocking, he's knocking.
Wait, I can
I need smoke, need smoke. Wait, yeah, self wait, yeah,
res.
ได้ยินได้ยิน
Nice.
nice, nice.
Okay.
Far away.
Oh, I see, I see. On my mark.
Where? Is it a bot?
Yeah, maybe.
สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะมีเรื่องมาประกาศนะครับทางเพจ Conaxy ได้มีปุ่มผู้สนับสนุนกันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปกดก็ได้เลยแค่เดือนละ99 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่นหรือการสตรีมของ Conaxy มัวรออะไรอยู่ไปกดกันเลยไป